สำหรับงาน สงกรานต์ปีนี้นะครับ งานช้างบุรีรัมย์สงกรานต์เพื่อนกูสำหรับคนที่มาเที่ยวงานในวันที่ สิบสาม สิบสี่ เนี่ยทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ได้มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ในการเข้ามา หาความสุขและมาเที่ยว แต่เมื่อมาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายก็ต้องทำตามกติกากู กติกาสำหรับวันที่ สิบสาม สิบสี่ นี้ก็คือว่าหนึ่ง ใครอยากเต้นเต้นใครอยากร้องร้องใครอยาก เมาเมาแต่ต้องไม่รบกวนแล้วก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ปีนี้เรามีกรณีพิเศษเราทำเป็นสองเวทีนะครับ เวทีแรกสำหรับพวกที่เมาขาดสติแล้วก็ไปลวนลามหรือไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นเนี่ยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการ นักเลงตกน้ำนะครับ ซึ่งเราจะเอารายได้ทั้งหมดเนี่ยไปสมทบกองทุนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ในการทำกองทุนลอกต้อกระจกให้กับชาวบ้านคนบุรีรัมย์ แล้วก็อีกเวทีหนึ่งสำหรับกลุ่มคนที่ ซ่าแล้วก็เป็นนักเลงมีเรื่องทะเลาะวิวาทใครตีกันปีนี้นะครับ ก็มีเวทีมวยอยู่ข้างหลัง ใครตีกันก็ต้องขึ้นเวทีมวย แล้วก็เวทีมวยที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยตามกฎกติกานะครับก็คือเมื่อไรใครทะเลาะวิวาทแล้วมีเรื่องชกต่อยกันต้องขึ้นชกกันบนเวที เก็บเงินค่าเวทีคนละ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อเข้ากองทุนในการลอกตาให้กับสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์แล้วถ้าขึ้นไปบนเวทีแล้วไม่ชก ก็ต้องปรับคนละ สองหมื่น บาท นะครับเพื่อเอาเข้ากองทุน บนเวทีมวยเราใช้ชื่อว่าสางเมาเอาบุญนะครับสำหรับในเวทีมวยในปีนี้ส่วนเวทีนี้สำหรับพวกเมาสะง้อสะแงะเมาลวนลามเมาไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวก็ นักเลงตกน้ำครับสำหรับพวกที่เก่งเกินกว่า สะง้อสะแงะแล้วไปมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันก็ต้องทำตามกฎกติกานะครับ จับขึ้นเวทีมวยแล้วก็ปรับคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วก็มึงเก่งกันนักมึงก็ชกกันบนเวทีจนกว่าใครจะแพ้จะชนะแต่ถ้าขึ้นไปแล้วไม่ชกก็ปรับคนละ สองหมื่น ทั้งคู่เงินค่าปรับทั้งหมดเงินรายได้ทั้งหมดสมทบกองทุนลอกตา ให้กับสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ ก็ขอให้มาเที่ยวด้วยความสนุกขอให้มีความสุขนะครับอย่าไปสร้างปัญหาให้กับคนอื่นอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับมาหาความสุขด้วยกันนะครับแล้วก็ใครที่มีปัญหาต้องทำตามกติกาครับ
Everybody get your hands up.